The Moment Podcast Moment ดีๆมีได้ทุกวัน อ่าไหนพูดถึงแชมพูเพราะว่าผมเห็นขนเนี่ยขน เอ่อซันชายเนี่ยซันชายเนี่ยเป็นเป็นสุนัขที่ขนสวยมากๆนะครับตาตาใช้แชมพูอะไรในในการ
ในการดูแลเขา
ใช่ใช่ใช่
ตาใช้ยี่ห้อ crown royale ที่ตาเป็นคนนำเข้ามา
อ๋อฮะ
ที่ตานำเข้า
คือนำเข้าเอง
ใช่
อ๋อคือตอนแรกที่บอกว่านำเข้าแชมพูก็คือตัวนี้ตัวไหนฮะตัวตัวเดี๋ยวนะวันนี้วันนี้เรามีแชมพูมาด้วยนะฮะ
ใช่ ขวดไฮโซไฮโซเนี่ยค่ะจะนำเข้า
ขวด ขวดขวดฝั่งนี้
ใช่
อ๋อหยิบขึ้นมาดูได้นะฮะ
อ่านี่ดูเลขหนึ่ง
อ่าอ๋อ
นี่คือสูตร
ครับ
คือเลขหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวนะมันแล้วมันมีเลขหนึ่งสองสามเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อคือคือ
แล้วสูตรสอง
คือคือแต่ละสูตรก็คือ
ขึ้นอยู่กับสภาพเส้นขนของสุนัขอย่างสุนัขขนยาวต้องใช้สูตรหนึ่ง
อ่าอ่า
สุนัขขนสั้นต้องใช้สูตรสอง
ครับ
สุนัขขนสองชั้นต้องใช้สูตรสาม
อ๋อแล้วแต่แล้วแต่ขนาดขน
สภาพเส้นขน
สภาพเส้นขน
อย่างสุนัขขนสองชั้นคุณยุทธรู้จักไหม
ไม่ไม่
<laughs> สุนัขขนสองชั้นเช่นปอม
<laughs> อ๋อ
พวกขนฟูฟูขนหนาๆที่เวลาน้ำลงไปแล้วมันไม่ลงอ่ะ
อ่า อ่า
อ่าอย่างเช่นบีชอง
อ่าบีชองคือพันธุ์อะไร
เหมือนคล้ายๆพุดเดิ้ลอย่างเงี้ยค่ะพุดเดิ้ล
ครับ อืมอืม
ไซบีเรียนฮัสกี้
อืม
อืมอลาสกันอะไรพวกเนี้ยคือสุนัขขนสองชั้น
อ่าฮะ อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวเอาเราเอาไปทีละสูตรดีกว่านะ
อ่า
ไอ้สูตรสูตรหนึ่งเนี่ยมันมันมันสำหรับขน
ขนยาวเนี่ย
ขนยาวก็คือชิสุ
ชิสุมัลทีส
อ๋อ
เอ่อยอร์กเชียร์
อ่าฮะ
อ่าอย่าง
ยอร์กเชียร์เทเรีย
ใช่อะไรพวกเนี้ย
อ๋อโอเค
ลาซาแอปโซอย่างเงี้ยก็ใช่
ลาซาแอปโซ
อืม
แล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปทีละสูตรสูตรที่สองอันนี้คือสูตรที่สอง
คือ
อ๋อมันมันต่างกันแค่ตรงนี้ใช่ไหม
สุนัข ใช่เบอร์
อ๋อมันต่างกันที่เบอร์นะครับมันจะมีเบอร์อยู่นะฮะเดี๋ยวผมไม่รู้ไม่รู้เห็นหรือเปล่าไม่รู้
อ่า
ครับแล้วอย่างอย่างสูตรที่สองขวดนี้คือ
สุนัขขนสั้น
ขนสั้นเช่นพวกปอมไม่ใช่
ไม่ใช่ <laughs> ขน
<laughs> กูผิดตลอดเลย
<laughs> อ่าสมมติสมมติอย่างเงี้ย
<laughs> อ่า
รู้จักเอ่อโกลเด้นไหม
Golden Retriever อ่ารู้จัก
คุณคิดว่าเขาเป็นสุนัขขนสั้นหรือขนยาว
มันมีขนด้วยเหรอครับอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว Golden Golden มี Labrador ไม่มี
ลาบราดอร์ อ่า
อ่าโอเค
อย่างโกลเด้นเนี่ยจะแนะนำให้ใช้สูตรสองเพราะว่าเขาไม่ได้ขนยาวทั้งตัวไม่ได้ขนยาวอย่างนี้
อ๋อ
ถ้าสมมุติว่าเราไปให้เขาใช้สูตรหนึ่ง
ครับ
ขนที่หน้าอกเขาจะไม่ฟู
อืม
เออมันจะทิ้งน้ำหนัก
อืม
เกินไป
ครับ
ค่ะ
แล้วแล้วแล้วอย่าง
สูตรสาม
อันนี้อันนี้คือสูตรสามเดี๋ยวผมจะโชว์ยังไงดีวะอ่ะอันนี้คือสูตรสามสูตรสามก็จะมีเบอร์บอกอยู่นะฮะ formula นะครับจะมี
คือ ใช่
formula สามอยู่ นะครับ โอเคสูตรสามนี่คือสำหรับสุนัขพันธุ์
ขนสองชั้น
ขนสองชั้นนะฮะตัวนี้นะฮะสองชั้นนะครับเช่นปอมเมื่อกี้ที่คุยกันอ่า
คน ปอม ไซบีเรียน
ไซบีเรียนฮัสกี้
อ่าแล้วก็พวกอลาสกันอ่าแล้วอย่างสมมุติว่าชิวาว่าขนยาวชิวาว่าขนยาวเนี่ยคือเขาเป็นสุนัขขนสองชั้นนะโดยส่วนใหญ่ถ้าชิวาว่าขนสั้นเราจะแนะนำใช้สูตรสองแต่ถ้าชิวาว่าขนยาวเราจะแนะนำให้ใช้สูตรสามเพราะขนเขาจะได้ฟูหน่อย
โอ้โห
มันจะมีความละเอียดอะค่ะ อันเนี้ย
อ่าฮะอ่าฮะไม่แล้วอย่างนี้คือของประเทศอะไรฮะเนี่ยนำเข้าจากประเทศอะไรฮะ
อเมริกาค่ะ อันนี้เขาจะดังในหมู่สุนัขประกวด
อ๋อ
คือเพื่อนที่หุ้นกันทำเนี่ยค่ะ เขาประกวดสุนัข
อ๋อ
แล้วเขาเคยเอามาลองให้ใช้
ครับ
ตอนนั้นเราลองใช้กับสกายกับสตาร์
อืม
เราบอกเขาว่านำเข้าเลย คุณสมบัติของมันเนี่ยคือเขาจะทำให้สีขนมันเข้มและเด่นชัดขึ้นและเงา
แล้วไอ้ขวดนี้นะฮะ
ขวดนี้ก็เหมือนกันดูดูตามตามเบอร์สูตรเหมือนกันนะคะ
ขวดนี้คืออะไรฮะ อ๋อขวดนี้ก็มีอีกสามสูตรเงี้ยเหรอ
ใช่ แต่อันนี้เป็นแบบพร้อมใช้ อันนี้เป็นแบบผสมน้ำ แบบพร้อมใช้เนี่ยมันจะเหมาะกับสุนัขตัวเล็ก อย่างอย่างซันชายเนี่ยเขาขนยาวเขาต้องใช้อันนี้
คืออันนี้อันนี้ไม่ต้องผสมน้ำอันนี้อันนี้เวลาเข้าอาบน้ำเสร็จใส่มือแล้วก็แล้วก็
ใช่พร้อมใช้ ก็ผสมน้ำนิดนึงเหมือนเราสระผมอะค่ะ
อาบได้เลย อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าอันนี้มันจะแพงมันจะขวดละหกร้อยห้าสิบ
อันนี้หกร้อยห้าสิบนะครับอันนี้หกร้อยห้าสิบโอเค
แบบพร้อมใช้
แล้วอันอันนี้เท่าไหร่นะ
พันหนึ่งค่ะ
คนละพันหนึ่ง
แต่ผสมน้ำได้ไง อันนี้เป็นแบบ concentrate ผสมน้ำไปอีก
อ๋อผสมเยอะไหมฮะผสมเยอะไหม
ไปอีกสี่เท่า
อ๋อ
มันก็จะประหยัดขึ้นสำหรับบ้านที่เลี้ยงสุนัขหลายตัวหรือว่า สุนัขตัวใหญ่
ครับอันนี้คือหนึ่งพันหนึ่งร้อย
ค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย
หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทโอเค
อันนี้รักความสะดวกก็หกร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบครับแล้วเห็นเห็นบอกว่านอกจากตัวนี้ที่เรานำเข้าแล้วเนี่ยเราผลิตเองด้วย
ค่ะ อ่าพี่ชายที่ว่าเป็นสัตวแพทย์อะค่ะ
ครับ
เขาก็เป็นสัตวแพทย์ของทางเกษตร ก็พัฒนาสูตรขึ้นมาที่เลือกวัตถุดิบทั้งหมดที่ไม่มีการแพ้เกิดขึ้น
เดี๋ยวนะเอ้ยก็คือเอ้ยคือขวดนี้ปะ
อันนี้ใช่ใช่อันนี้
ที่ที่วางอยู่ปะ อันนี้อันนี้นี่อันนี้คืออะไรฮะ
อันนี้เนี่ยเป็นสูตรสำหรับลูกสุนัขหรือว่าผิวแพ้ง่ายมากๆ
อ๋อ ลูกสุนัข
แพ้
แล้วขวดขวดต่อมาฮะ
ขวดนี้นะคะ ส่วนผสมเป็นขมิ้น จะช่วยลดอาการคันและผิวหนังอักเสบสำหรับหมาที่มีตุ่มแดงคันตามตัวสีส้ม
สีส้มอันนี้ตุ่มแดงคันตามตัว
ใช่ ใช่
โอเคแล้วขวดต่อมา
คือมะกรูดสำหรับสุนัขที่มีกลิ่น
มะกรูดนี่ผมร่วงแน่นอน
สำหรับมีกลิ่นตัว
อ๋อโอเค ไม่ไม่ได้เกี่ยวคนเลย
สรรพคุณ
อ่า
สรรพคุณคือช่วยป้องกันกลิ่นตัวเช่นเหมาะกับพวกหมาใหญ่อะ
อ่าอ๋อ
แล้วด้วยคุณสมบัติอันนี้ของมันทางอ้อมก็คือจะทำให้สีขนขาวขึ้นจะเหมาะกับสุนัขสีเอ่อตัวขาวเอ่อขนสีขาว
อันนี้ขวดเท่าไหร่ฮะอันนี้คือผลิตเอง
สองร้อยสิบบาท
สองร้อยสิบบาทอ่าโอเค
ใช่แต่เราไม่ได้ใช้น้ำหอมนะคะอันนี้เนี่ย
ฮะหมายถึง
อันนี้เนี่ย
มันหอมด้วยธรรมชาติเงี้ยเหรอ
เราใช้ essential oil
<laughs> ไปกันใหญ่แล้วเพื่อนผม
<laughs> ต้อง
ไอ้ยหอมว่ะ
เราเราไม่ได้ใช้น้ำหอมฉะนั้นเนี่ยต้นทุนมันค่อนข้างสูงยี่ห้อเนี้ยผลิตให้ตายยังไงก็ไม่รวยอันนี้ทำด้วยเพื่อการต้องการที่จะยกระดับคุณภาพแชมพูในตลาด
อืม อันนี้คือราคาเท่ากันหมดเลยไหมสองร้อยสิบบาท
สองร้อยสิบบาทหมดเลย
ทุกตัวและมี essential oil ทุกตัว
ใช่ ใช่แล้วต้นทุนไม่ได้เท่ากันทุกตัวนะ แต่เราขายเท่ากันหมด
อ๋อเหรอ
เพื่อความง่ายของ ผู้บริโภคเราทำ
อ๋อ natural ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยใช่ไหม
เราทำออกมาเนี่ยแม้แต่ไอสารสกัดแบคทีเรียอะไรเงี้ยเราก็ใช้สารส้ม
อืม เรียกได้ว่าออร์แกนิก
เราจะมีส่วนที่ไม่ใช่ออร์แกนิกอยู่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราลอง
สำหรับผมผมว่ามันคือออร์แกนิกแล้วล่ะครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วแล้วนอกจากแชมพูนี่มีมีตัวอื่นอีกไหมหมายถึง
ก็นำเข้าหวีนี่
อ๋ออันนี้ก็คือเอาอันนี้ เดี๋ยวอันนี้ก็คือนำเข้าเหมือนกัน
ใช่นำเข้าเอง
อ๋อที่เราคุยกันเมื่อกี้
ใช่ เราใช้มาแล้วมาดันค่ะ
ยี่ห้ออะไรเนี่ย
เป็นของไต้หวัน ตั้งแต่เราใช้มาเนี่ยเราว่ายี่ห้อเนี้ย คุณภาพและราคาเหมาะสมที่สุด
อันนี้เท่าไหร่นะ
เอ้พันหนึ่งห้าสิบมั้งคะ
พันหนึ่งห้าสิบอ๋อแต่มันก็ใช้ได้นานนะเนาะ
ใช่
ใช่ไหม
อันนี้ก็ประมาณพันห้าสิบ
ยี่ห้อมาดันนะ
ใช่มาดัน
มาดันจากไต้หวัน
ไต้หวัน
อันนี้ก็มาดัน
ใช่ ก็
ครับ
อันนี้ก็มาดัน
ฮะอ๋อโอเคแล้วมันมันมีอีกอันหนึ่งมันไม่ไม่ได้เอามา
ไม่ได้เอามา
อ๋อโอเคอันนี้คือสังกะตัง
ใช่
สังกะตังที่เมื่อกี้เราคุยกัน
ใช่
เออขนมันก็ติดดีนะเนี่ย
อันนี้เนี่ยมันก็ต้องแล้วแต่เลือกนะคะ เพราะว่ามันจะมีความนิ่มความแข็งของพินที่แตกต่างกัน ต้องเลือกให้เหมาะกับสภาพเส้นขนของสุนัข
ขน อ๋อ
แล้วมันจะมีแบบพินยาว พินยาว
ฮะ
พินยาวขึ้นมาอย่างเงี้ยสำหรับสุนัขพวกขนสองชั้นน่ะเพื่อเวลาหวีกดลงไปเนี่ยให้พินมันลงไปถึงผิวหนัง ถ้าสมมติเราใช้พินสั้นอย่างเงี้ย
อ่าอ๋ออันนี้คือสั้นแล้วเหรอ
ก็ สั้นเพราะว่าซันชายเขาไม่ได้เป็นขนสองชั้นไงคะ
อ่ะแปรงในห้องน้ำผมสั้นกว่านี้เยอะเลยฮะ
<laughs> ใช่เพราะว่าถ้าสมมติว่าพินยาวใช่ไหมคะ
ครับ
เวลาหมาขนฟูอ่ะเรากดลงไปขนมันจะได้ไม่แฟบแล้วก็เหมือนกันถ้าสมมติว่าสุนัขขนฟูเขาจะไม่ใช้พินแบบนี้เขาต้องใช้พินหนาและห่างกว่านี้เพื่อเวลาตีขนขนจะได้ฟูมันจะต้องมีท่าตีขน
อืม
finishing
มีมีท่าตีขน finishing
เออ
อ๋อโอเคแล้วมันเราเรามีอย่างอื่นไหม
คือลายเนี้ยนะคะยี่ห้อเนี้ยมันมีเยอะมากมันมีสเปรย์ที่
อ๋อมีสเปรย์
สเปรย์เนี่ยคือตัว top ของเขาเลยก่อนลงประกวดทุกคนจะฉีดมันจะทำให้ขนนุ่มเรียบเงาทันที
อ๋อ โอเคมีมีมาไหมสเปรย์มีไหมขอขอขอสเปรย์หน่อยได้ไหมฮะ
มีค่ะ เหมือนกันนะคะสเปรย์
อ๋อยี่ห้อเดียวกัน
สเปรย์มีเบอร์นะคะ
มีฮะ
สเปรย์ก็มีเบอร์แล้วแต่สูตรนะคะ
เดี๋ยว
ฉีดปุ๊บแล้วอย่าใช้
อุ้ย อ๋อฉีดแล้วหวี
อย่าใช้มือขยี้
ฮะ
ต้องใช้หวี
อ๋อ
แปรงเพราะว่ามันจะได้กระจายไปทั่วๆใช่
ก็คือใช้พอฉีดเสร็จใช้ตัวนี้
ต้องควรจะแนะนำให้ใช้ตัวนี้ไม่ไม่ใช่ใช้ตัวนี้ด้วยใช้ผิด
โอเค
ถ้าไปใช้ตัวนี้ใช้ผิด
อ๋อ ครับ
สเปรย์มันจะไม่กระจาย
ทีนี้ทีนี้เมื่อกี้เห็นบอกว่ามันมีมันมี number ตรงนี้มันมี
ใช่เหมือนกัน
number สองก็คือสมมุติว่าถ้าเกิดเราใช้สูตรเบอร์สองเราก็ควรใช้สเปรย์เบอร์สอง
ใช่ใช่ก็เป็นเซต
แล้วก็มีมีตัวไหนอีกฮะคุณตา
ที่อยากจะแนะนำเนี่ยคือ Bodifier Bodifier เนี่ยสัญลักษณ์ของขวดสีครีมเนี่ยค่ะ
อ่า ครับ
คือ concentrate ตัวนี้เนี่ยเอาไปผสมน้ำแปดเท่าฉีดตอนขนหมาดๆแล้วก็เป่าขนแล้วขนจะฟูมากอันนี้จะเหมาะกับขนสองชั้น
อ่า อ่าอ่าฮะ อ๋อไอตัวนี้คือสเปรย์ที่ฉีด
ตัว เพิ่มวอลลุ่ม
เพิ่ม volume ผสมน้ำแปดเท่านะฮะตัวนี้
แปดเท่า ก็มันจะเหมือนแพงนะคะแต่ผสมน้ำออกมาเท่ากับคุณได้กี่ขวดอ่ะ
พันหนึ่งห้าสิบ
ใช่
อ๋อแล้วมีขวดหนึ่งไหมฮะ
ใช่อันนี้
อันนี้คืออะไรฮะ
Eliminator ตัวนี้เนี่ย
โอ้โหแต่ละชื่อ
คือจริงๆเนี่ยข้างหลังขวดเนี่ยเขาแนะนำให้ผสม ยี่สิบ เท่า
ฮะ
หลังขวดนี้นะคะแต่มันไม่เหมาะกับอากาศประเทศเรา
อ่า
ประเทศเราร้อนชื้น
เพราะว่า
สิ่งที่ตาทดลองมาละผสมน้ำได้
อ๋อ
ห้าสิบ เท่า และถูพื้น
อ่า
ห้ามผสมกับอะไรเลยจะช่วยดับกลิ่นสัตว์
ฮะ
แล้วก็กลิ่นฮีทของสัตว์
อ๋อนี่ไว้ถูพื้น
ถูพื้นแช่ผ้าเช็ดกรงทุกอย่างเป็นน้ำยาขจัดกลิ่น ไม่ใช่น้ำยากบกลิ่นนะคะ เวลาเราต้องการจะเอาเตียงนอนเขาเนี่ยไปซัก เราควรจะใช้ Eliminator เนี่ยผสมน้ำไปอีก ห้าสิบ เท่า เราก็แช่ไว้ สิบห้า นาทีก่อนเอาไปซัก ตัวนี้เนี่ยจะไม่มีคุณสมบัติเลยนะ ถ้าสมมุติว่าใส่แฟบหรือใส่อะไรลงไป คุณสมบัติหมด เขาผสมได้แค่กับน้ำเปล่า คุณสมบัติหลักของมันคือเอนไซม์โปรตีน เขาใช้เอนไซม์โปรตีนของสัตว์เพื่อขจัดกลิ่นสัตว์
เขาเรียกว่าหนามยอกเอาหนามบ่ง
อ่าถูก
อ่าหนามยอกเอาหนามบ่งนะฮะ
ถูก ถูกถูก มันจะมีคุณสมบัติเมื่อเกิดการสัมผัสนะคะ ห้ามฉีดเป็นสเปรย์ละอองส- สัมผัสแปลว่าอะไร
โอเค
ต้องแช่ ต้องถู ต้องเช็ด ไม่ใช่เอาไปฉีด เอ้ย วันนี้ห้องฉันเหม็นแล้ว เหม็นหมา ฉันเอาไปฉีดสเปรย์ไม่ได้ อันนั้นแปลว่าคุณต้องล้างท่อแอร์
อ๋อ
ล้างแอร์
มีอีกไหมฮะ
จริงๆมีสเปรย์สลายสังกะตัง สลายสังกะตังตัวนั้นเนี่ยมันจะช่วยลดไฟฟ้าสถิตและทำให้เส้นขนมันตรงขึ้น
อ๋อ
ฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณใช้หวีหวีออกมันจะช่วยทำให้น้องหมานะไม่เจ็บ
ครับ เนี่ยฮะ no wonder เลยนะฮะทำไมน้องซันชายถึง ผิวดีขนาดนี้ จากที่ฟังดูนะครับมันละเอียดอ่อนมากเหมือนกันนะ
มากค่ะ
แล้วแล้วอย่างนี้คือทั้งหมดนี้เราไปไปซื้อที่ไหนหรือยังไง
เอ่อ โรงพยาบาลสัตว์ TH อะค่ะทุกสุด
ก็คือโรงพยาบาลที่เปิดที่เปิด
ใช่
อ๋อโอเค
ก็จะมีในส่วนของอาบน้ำตัดขน เราก็จะวางขายทุกสูตร
ร้านชื่ออะไรนะ
Blush and Bloom
อ๋อ Brush and Bloom ชื่อเพจก็ชื่อนั้นเหมือนกัน
Car Royal Thailand
Caroyo Thailand แล้วถ้าเกิดจะสั่งซื้อออนไลน์ก็ผ่าน
ใช่
Facebook อย่างเดียวแล้วทางไลน์มีไหมฮะ
ใช่ใช่ ทางไลน์ก็มีค่ะ
เมื่อกี้พูดถึงโรงพยาบาลเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องโรงพยาบาลกันบ้างดีกว่าเนาะ
ค่ะ
โรงพยาบาลที่บอกเนี่ยมันมีมันมีจุดเริ่มต้นมายังไง
ด้วยความที่พี่ชายก็เป็นสัตวแพทย์ แล้วคุณพ่อก็ชอบสัตว์
ครับ อืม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 
อ่าก็เลยเอ่อ อยากจะทำ เอ่อ โรงพยาบาลที่ครบวงจร
ครับ
ค่ะ พี่ชายเนี่ยเขาเป็นคุณหมอด้านนูโร ระบบประสาทกับตา แล้ว
สัตวแพทย์ด้านนูโร
ใช่ ใช่
อ๋อโอเค
ฉะนั้นเนี่ย เอ่อ เขาก็เลยเน้นที่เครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ เราเนี่ยเป็นโรงพยาบาลเอกชนที่มีเครื่อง
อ๋อ
เอ็ม อาร์ ไอ ของสัตว์โดยเฉพาะ
เออเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ นี่คือเครื่องอะไรนะ เครื่องสแกนสมอง
เครื่อง ใช่
เหมือนของคนเลย
สเอ่อของของของสัตว์เขาจะเครื่องเล็กกว่า เพราะว่าจะได้เห็นรายละเอียดมากกว่า
อ๋อคือผมไม่สามารถไปสแกนได้
ไม่ไม่ได้
โรงพยาบาลชื่ออะไรนะฮะ
ชื่อ TH Animal Hospital ค่ะ
อ๋อ
โรงพยาบาลสัตว์ TH
TH นะฮะ TH TH นี่ย่อมาจากอะไรฮะ Thailand
คือเป็นชื่อ initial ของพ่อแล้วก็ H นี่คือ
อ๋อโอเคโอเค
<laughs> นามสกุล
คุณพ่อคนเดียว
ก็พี่ชายก็ ทีเอช
พี่ชายด้วย
ค่ะ
จังหวะเลย
ทั้งบ้านอะ ที เอชหมด
ทั้ง <laughs> โอเค <laughs> โอเคแล้วอย่างนี้ตาเป็นคนดูแลโรงพยาบาลนี้หรือว่าพี่ชายฮะ
เอ่อในส่วนของด้านโรงพยาบาลและการรักษาพี่ชายเป็นคนดูแลแต่ตาจะดูแลในส่วนของ
ครับ
Pet Shop แล้วก็ Grooming แล้วก็ Back Office
อ๋อเมื่อกี้ที่บอกว่าอยู่ในใน area เดียวกันร้านชื่ออะไรนะอีกที
ใช่ ชื่อ Blush and Bloom
Brush and Bloom นี่คืออยู่ติดกับโรงพยาบาล
ใช่ เพราะว่าตามกฎหมายเนี่ยเขาไม่ให้ Pet Shop อยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยต้องแยกสัดส่วนให้ชัดเจน
แล้วเราก็สามารถไปซื้อพวกนี้ได้
ใช่ค่ะ
ซึ่งอยู่ติดกันเลย
ใช่ค่ะ
อย่างนี้มันก็ค่อนข้างสะดวกนะผมว่าใช่ไหมฮะเพราะว่าถ้าเกิดพาน้องหมาเราไปรักษาเนี่ยรักษาเสร็จปุ๊บก็เข้ามาอาบน้ำอาบท่าตัดขนอะไรออกมาก็รอเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ แล้วเราก็มีเอ่อกายภาพด้วย ชั้นห้าเรามีสระว่ายน้ำสำหรับหมา แล้วก็ลู่วิ่งลู่เดินสำหรับหมาใช่
โอเค แล้วอย่างนี้มีมีห้องพักให้เขาพักด้วยไหม
มีค่ะ
อ๋อมีห้องพักด้วยคือเหมือนโรงแรมแหละว่าง่ายๆอย่าเรียกโรงพยาบาลเลย
อ๋อเหรอ <laughs> เล็กๆเล็กๆค่ะ
<laughs> ก็ก็ก็ถือว่าครบวงจรจริงๆคือโรงพยาบาลพี่ชายอยู่คนเดียวไหมหรือไงหรือมีพนักงาน
ก็มีหมอ มีหมอประจำด้วย
อ๋อมี
แล้วก็หมอพาร์ทไทม์ด้วย
ทั้งหมดกี่คนฮะที่นั่น
เออหมอประจำก็ประมาณสิบกว่าคน ยังไม่รวมหมอพาร์ทไทม์
โอ้ รวมรวมแล้วก็ยี่สิบได้ไหม
ได้ค่ะ
เปิดเปิดมานานยังฮะ
เปิดเต็มตัวจริงๆเนี่ย November ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วก็เปิดได้ประมาณปีหนึ่งปีกว่าๆเกือบปี
ค่ะ ก็เกือบเกือบปี ใช่
แล้วตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมานี่เป็นไงฮะลูกค้าประจำเยอะไหมหรือว่า
ก็ยอดก็ขึ้นเรื่อยๆนะคะค่ะ
เห็นเห็นบอกมีดาราไปไปรักษาเยอะแยะมากมายเลย
ก็พอมีบ้าง เพราะว่าเขาเป็นลูกค้าเก่าของพี่ชายอยู่แล้ว เพราะพี่ชายเขาก็เป็นอาจารย์ด้วย
อ๋อ อ๋อเป็นอาจารย์หมออะไรเงี้ยเหรอ
ก็อาจารย์หมอไหมเหรอเขา
ใช่ไหมเขาเรียกไหมเขาเรียกอาจารย์หมอปะวะ
ก็เป็นอ่าเป็น
<laughs> กูก็ไม่รู้เขาเรียกอาจารย์หมอปะวะ
เป็นอาจารย์แบบว่าก็ไปสอนนะว่าแบบว่าเออถ้าเจอ
เออ สอนที่ไหนฮะ
แต่ก่อนเขาก็สอนอยู่เกษตรกำแพงแสนอะไรเงี้ย
อ๋อ
หัวหิน
โอเค
ค่ะ
โอเคสุดท้ายนี้ตามีข้อแนะนำสำหรับมือใหม่ที่จะเริ่มเลี้ยงสุนัขบ้างไหมฮะ
โดยส่วนตัวนะ ถ้าเราคิดว่าเขาเป็นหมา
ครับ
คุณก็จะดูแลเขาเป็นหมา
อ๋อโอเค
ถ้าคุณคิดว่าเขาเป็นลูก คุณก็จะดูแลเขาเป็นลูก
อ๋อ
มันเหมือนกับใน relationship ของคน ถ้าคุณมองคนนี้เป็นเพื่อน
ครับ
คุณก็ treat เขาเป็นเพื่อนนะ
อ่าเออใช่
ถ้าคุณมองเขาเป็นคนพิเศษ คุณก็จะดูแลเขาพิเศษ ตาเชื่อว่าเวลา
อืม
ความรัก
เออ
แล้วก็การที่เราเหมือนกับว่าเราก็ให้เกียรติสิ่งมีชีวิตด้วย นั่นคือสิ่งที่เขาต้องการนะ
อ๋อ เอาละครับวันนี้เราก็พูดกันมาพอสมควรแล้วนะฮะผมว่าก็อย่างอย่างที่คุณตาว่านะครับถ้าเราจะรักที่จะเลี้ยงสุนัขสักตัวเนี่ยเราควรที่จะต้องศึกษาให้ดีก่อนนะครับว่าว่าเรามีพอมีเวลาให้กับเขาเต็มที่ไหมคือถ้าเกิดคุณสามารถทำได้เหมือนคุณตาเนี่ยผมก็เชื่อว่าเขาก็คงจะรักคุณได้ไม่แพ้กันวันนี้ผมก็ต้องขอบคุณคุณตานะครับกับน้องซันชายนะฮะซันชายบ๊ายบายหน่อยฮะซันชายบ๊ายบายเข้ากล้องหน่อยฮะอย่าลืมนะครับ moment ดีๆมีได้ทุกวันนะครับร่วมแชร์ moment ของคุณได้ที่ทาง The Moment Podcast นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับตา
สวัสดีค่ะ เขาคงไม่อยากให้เราเจอ เราก็ดื้อด้านขุด
เออขุด
ขุด
ขุดขึ้นมาทำไม
ขุดขึ้นมาลาเขา <laughs> เพราะว่าคือขุดแล้ว
ขุดขึ้นมาลา
ใช่แล้วเสร็จ
อ๋อเราเราไม่ได้ส่งเสียเขาก่อน
เรายังไม่ได้สั่งเสีย <laughs> ส่ง
อืมอ๋อส่งเสียอ๋อสั่งเสีย สั่งเสีย